น้ำเพชรหอมไหมครับ อันนี้มีฟองอากาศด้วยค่ะท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า
แล้วก็มี
เอ้ยมันเป็นรูอะมันไม่ได้เป็นฟองอากาศอย่างเดียว มาลองชิมเลย ของน้ำเพชรอร่อยไหมครับ เปลี่ยนกันกิน ทำไมโอมแบบนั้นอะมันไม่กัด
ไม่
นี่นะคะเป็นแผ่นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดูเลยดีกว่าไหมมันสกปรกเกินไปหรือเปล่าเราล้างมือแล้วนะคะ
แล้วก็ล้างดู
รสชาติเป็นยังไงบ้างน้องเพชร
รสชาติมัน แค่ค่ะมันกรอบ แต่มันไม่ได้กรอบจนเกินไปนะคะแบบ หวานๆเปรี้ยวๆค่ะอันนี้หวานๆเปรี้ยวๆ
ของไม่ก็ขาดเนี่ย ไปละ
อุ้ย มันไม่ได้เรียกว่าขาดครับ นี่ ดูทำอ่ะล่วงลงพื้นหรือเปล่า
เปื่อน
ถ้าล่วงลงพื้นไม่ต้องกิน
กินกับพี่กินกับพี่พอแล้วพอแล้วเพชรอะ
เอา <laughs> แผ่นมาร์กหน้านะคะท่านผู้ชมค่ะ
กินกับพี่ มันสกปรกแล้วกินกับพี่แหวน
เอามาเป็นเล่นดิ่งดิ่ง
เนี่ยค่ะท่านผู้ชมมันเสียดายมากเลยอ่ะมันอร่อยอ่ะแล้วทำร่วงแบบนี้มัน
ไปล้างน้ำล้างน้ำก่อน
นี่ค่ะอร่อยมากเลย มันจะเป็นสี มันเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เห็นลูกตาหรือเปล่าคะนี่ค่ะ ความใจของมัน
แม่
ดูใกล้ๆเลยค่ะเนี่ย
กินได้ยังอ่ะ พี่แหวนไม่ไปล้างน้ำมา เฮ้ยกินได้แล้ว ดูดิ
สวยมาก ดูให้ดูใกล้ๆว่าความสะอาดมันมีหรือยัง นี่ค่ะหมดสลามเลยค่ะท่านผู้ชมลองกินดู ยำยำยำ
กินให้หมดเลย
เดี๋ยวมานะคะแป๊บนึงค่ะ
กินให้หมดไปเลย
หอมไหม
ใช่ค่ะหอมมากเลย นี่เห็นไหม
แล้วกินก้างหมดแล้วดูดิ
มันเป็นแบบรูปเยลลี่เลยค่ะ แล้วเรากัดแล้วก็ออกมาแม่จุ่ม
แหวนแหวนดูแหวนดูแหวนครับดู
ตั้งกล้องไม่เห็นอ่ะ นี่นะคะ แล้วก็
ครับมาแล้ว
หยุดแล้วเพชรหยุดหยุด
ฝากแล้วครับ อ้าวเปรี้ยว อร่อยมากเลยค่ะ อยากให้เรามาทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ทางใต้ล่างได้เลยนะคะ
ทำไมคอมเมนต์
มองไม่เห็นหน้า แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ อร่อยมากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะคะ มันจะมี3ช่องใช่ไหมแล้วกดข้างบนเลยค่ะ กดทั้งหมดนะคะ กดทั้งหมด
กิ้งกิ้งกิ้ง
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊ายบาย